Logic ของการ์ตูน EP 7
父ちゃん、何すんだ。
หมาระเบิดได้ อะไรวะเนี่ย อ๋อ
<laughs>
ยังกับหนัง The Ring
Awesome.
มันมาได้ยังไงก่อน เอาคำรามจนหัวโกรนหมดแล้ว งู กลัวกลายเป็นล้อเลย คือบางคนนะบอกว่าป่าเป็นคนไม่มีเหตุผล จะมีได้ไงก็ถูกปลูกฝังมาอย่างนี้เนี่ย อ้าวกลัว กลัว น่ากลัวมากสิงโต ไม่มีที่ให้หลบละ ทำไง <laughs>